นี่ลุง ขับรถมอไซค์หรือว่าขับรถเต่าเนี่ยโคตรช้าเลย ฉันจะกลับบ้านแล้วเรียกแก๊ปแล้วดูสภาพแก๊ปสิขับรถแบบนี้มารับฉันแล้วฉันจะนั่งยังไง ลุงไปเอาผ้ามาเช็ดสิ
อีลุงนั่นผ้าเช็ดรถหรือผ้าเช็ดตีนน่ะ
กันมึงก็พูดเกินไป จนแล้วยังสกปรกอีกมามาลุง เดี๋ยวผมช่วยฆ่าเชื้อให้ครับ
อย่านะ อย่านะครับ อย่าอย่าทำลุงนะครับ
มาวะเนี่ยรอนานแล้วนะ เอ้ยแดดประเทศไทยมันจะร้อนไปถึงไหนเนี่ย เสียอารมณ์
ขอโทษที่มาช้าครับ
นี่ลุง ขับรถมอไซค์หรือว่าขับรถเต่าเนี่ยโคตรช้าเลย
ต้องขอโทษหนูด้วยนะ คือ รถของลุงมันเก่ามากแล้ว ขับเร็วก็ไม่ไหวนะหนู
อี อันนี้รถมอไซค์หรือว่าเศษขยะเนี่ยลุง
เสียงดังอะไรกันเนี่ยอัน ดังไปถึงข้างในเลย
ฉันจะกลับบ้านแล้วเรียกแก๊ปแล้วดูสภาพแก๊ปสิขับรถแบบนี้มารับฉันแล้วฉันจะนั่งยังไง ลุงไปเอาผ้ามาเช็ดสิ
อีลุงนั่นผ้าเช็ดรถหรือผ้าเช็ดตีนน่ะ
กันมึงก็พูดเกินไป กูว่าดูๆแล้วผ้าเนี่ย ใช้เช็ดทั้งตีนเช็ดทั้งหน้า ดูดิสกปรกขนาดนี้อ่ะ
ลุง นอกจากจะขับแก๊ปแล้วเนี่ย ยังรับดูดซ่วมได้ไหมครับ พอดีว่าที่บ้านผมซ่วมเต็ม
ทำไมพวกคุณ ถึงพูดดูถูกคนอื่นแบบนี้
ลุง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าลุงยังทำตัวเหมือนคนสมัยเก่าอยู่แบบเนี้ยลุงไปที่ไหนคนอื่นเขาก็ดูถูกลุงเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
เป็นคนจนน่ะ ก็ต้องทนหน่อยนะลุง
จนแล้วยังสกปรกอีก มามาลุง เดี๋ยวผมช่วยฆ่าเชื้อให้ครับ
อย่านะ อย่านะครับ อย่าอย่าทำลุงนะครับ
ว้าว สะอาดขึ้นเยอะเลย ปลอดเชื้อด้วย อันมึงนั่งได้แล้วนะ
ลุง แล้วค่ารถเนี่ยคิดยังไง
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะหนู
ฮะ ไปแค่นี้ร้อยยี่สิบบาท ลุงจะบ้าเหรอ คิดจะโกงกันงั้นเหรอไอ้แก่
ไม่ใช่นะจ้าหนู นี่ราคาในแอป ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอแหล มึงคิดจะโกงเพื่อนกูเพราะว่ากูด่ามึงใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ
พอเถอะลุง แก่ก็แก่ จนก็จน ยังคิดจะโกงคนอื่นอีก ทุกวันนี้สังคมเราก็โกงกันมากพอแล้ว ค่ารถแค่นี้ยังจะโกงกันอีกเหรอ
ลุงไม่เคยคิดโกงใครเลยนะครับ ร้อยยี่สิบบาท นี่คือราคาปกติครับ ลุงหาเช้ากินค่ำ อย่ารังแกลุงเลยนะครับ
ลุง ลุงนี่ก็ไม่รู้จักเจียมตัวเลยเนาะ ดูสภาพรถของลุงสิ เก่าและสกปรกขนาดนี้ ใครเขาจะกล้านั่ง ฉันให้ลุงได้แค่แปดสิบบาท จะไปไม่ไป
หนู หนูอย่าทำแบบนี้เลยนะ ร้อยยี่สิบ ลุงแทบจะไม่ได้กำไรแล้ว หนูให้ลุงแค่แปดสิบ ลุงก็ขาดทุนสิ
อย่าตอแหลค่ะลุง ใครเขาก็พูดกันแบบนี้ทั้งนั้น จริงๆกินกำไรเกือบเท่าตัวเนี่ย
โกงกันขนาดนี้ จะเก็บเงินไปซื้อบ้านหรือไง ฮะ
หนู ลุงไม่ได้โกงนะ
งั้นเอาแบบนี้ ฉันจ่ายให้ลุงร้อยยี่สิบบาทก็ได้ แต่ลุงต้องเอาเสื้อตัวเองมาเช็ดเบาะให้สะอาดก่อน
เฮ้ย ทำสิ นิ่งทำไม ไม่อยากได้อ่ะร้อยยี่สิบอ่ะ
ทำสิแก อยากได้เงินนักไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีน้ำ แล้วมันจะสะอาดได้ไง อุ๊ย ปอกเปียกหมดเลยอ่ะอัน แล้วเธอจะไปกับลุงยังไงเนี่ย ให้ฉันไปส่งไหม
อืม ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันนี้
หนู แล้วลุงล่ะ
ลุงจะไปไหนก็ไปเถอะ ฉันจะกลับกับเพื่อน ไปกันเถอะกัน
พวกฉันกับลุงน่ะ มันคนละชั้นกัน จะให้เพื่อนฉันไปซ้อนรถลุงได้ไง นี่ขวด เอาไปขายได้นะ เผื่อไม่มีข้าวกิน ไปกันเถอะอัน
นี่คือสังคมจริงๆ ที่เราอยู่ตอนนี้ คนทำงานทุกคนคงเข้าใจดี บางคนต้องทนกับลูกค้า บางคนต้องทนกับเจ้านาย ส่วนบางคนก็โดนดูถูกเหมือนผม ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ในเมื่อเกิดมาเป็นแบบนี้แล้ว ก็ต้องยอมรับและอยู่ให้ได้ สู้ๆนะ คนทำงานทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้